สำนักงานคลังจังหวัดร้อยเอ็ดขอนำเสนอ แนวปฏิบัติในการสร้างใบสั่งซื้อสั่งจ้าง ในระบบบริหารการเงินการคลังภาครัฐ แบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ New GFMIS Thai โดยวิธีการแนบไฟล์ ตามหนังสือกรมบัญชีกลางที่ กค 0414.3/ว 216 ลงวันที่ 28 มีนาคม 2568 เพื่อให้หน่วยงานของรัฐสามารถดำเนินการบันทึกรายการสั่งซื้อ จ้างเช่า ได้ครั้งละหลายรายการ อย่างถูกต้องและมีความต่อเนื่อง หน่วยงานสามารถสร้างใบสั่งซื้อสั่งจ้าง ในระบบบริหารการเงินการคลังภาครัฐ แบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ New GFMIS Thai โดยวิธีการแนบไฟล์ดังนี้ ล็อกอินเข้าใช้งานในระบบ New GFMIS Thai เลือกระบบบันทึกข้อมูลหน่วยงานภาครัฐ เลือกระบบจัดซื้อจัดจ้าง เลือกขอรับแบบฟอร์ม Excel Loader เลือกบส01 EGP แบบฟอร์มใบสั่งซื้อ จ้างเช่าดาวน์โหลด แล้วกรอกข้อมูลลงในตาราง Excel ดาวน์โหลด โดยมีรายละเอียดรายการดังนี้ กรอกข้อมูลเลขที่โครงการ เลขที่คุมสัญญาที่ได้จากระบบ EGP ระบุประเภทการจัดซื้อจัดจ้าง โดยสามารถเลือกได้ดังนี้ K สำหรับการจัดซื้อเป็นค่าใช้จ่าย I สำหรับการจัดซื้อเป็นวัสดุคงคลัง S สำหรับการจัดซื้อเป็นสินทรัพย์ ระบุงวดเงิน ระบุรหัส GPSC หรือ UN SPSC จำนวนที่สั่งซื้อ ระบุปริมาณสินค้าหรือบริการ ระบุหน่วยนับ ระบุราคาต่อหน่วย ระบบจะคำนวณมูลค่ารวมให้อัตโนมัติ ระบุเงินจ่ายล่วงหน้า ระบุรหัสศูนย์ต้นทุนจำนวน 10 หลัก ระบุรหัสบัญชีแยกประเภทจำนวน 10 หลัก โดยต้องระบุให้สอดคล้องกับประเภทการจัดซื้อจัดจ้าง Sub-Book GL ระบุรหัสบัญชีย่อยของบัญชีแยกประเภท กรณีที่ระบุรหัสบัญชีแยกประเภทที่ต้องการ รหัสบัญชีย่อยของบัญชีแยกประเภทจำนวน 6 หลัก เลขที่เอกสารสำรองเงิน ระบุเฉพาะกรณีสร้างใบสั่งซื้อสั่งจ้างจากเงินการไว้เบิกเหลื่อมปี ระบุแหล่งของเงินจำนวน 7 หลัก ระบุรหัสงบประมาณจำนวน 20 หลักสำหรับเงินในงบประมาณ ระบุรหัสกิจกรรมหลัก 17 หลักสำหรับเงินในงบประมาณ หรือระบุรหัสกิจกรรมหลักจำนวน 5 หลักสำหรับเงินนอกงบประมาณที่ฝากกระทรวงการคลัง ระบุรหัสกิจกรรมย่อยจำนวน 15 หลักสำหรับเงินในงบประมาณ ระบุรหัสบัญชีเงินฝากคลังจำนวน 5 หลัก เฉพาะกรณีการบันทึกใบสั่งซื้อสั่งจ้างด้วยเงินนอกงบประมาณที่ฝากกระทรวงการคลัง ระบุรหัสเจ้าของเงินฝากคลังจำนวน 10 หลัก เฉพาะกรณีการบันทึกใบสั่งซื้อสั่งจ้างด้วยเงินนอกงบประมาณที่ฝากกระทรวงการคลัง รหัสบัญชีย่อย ระบุเฉพาะกรณีสร้างใบสั่งซื้อสั่งจ้าง ด้วยเงินงบประมาณประเภทอุดหนุนทั่วไป รหัสเจ้าของบัญชีย่อย ระบุเฉพาะกรณีสร้างใบสั่งซื้อสั่งจ้าง ด้วยเงินงบประมาณประเภทอุดหนุนทั่วไป มูลค่ารวมสุทธิและจำนวนรายการในใบสั่งซื้อ ระบบจะคำนวณมูลค่ารวมสุทธิและจำนวนรายการในใบสั่งซื้อให้อัตโนมัติ หลังจากนั้นให้เลือกระบบจัดซื้อจัดจ้าง เลือกบันทึกรายการสั่งซื้อ จ้าง เช่า เลือกบส01 สั่งซื้อ จ้าง เช่า เลือกแนบไฟล์ และดำเนินการแนบไฟล์ที่บันทึกใน Excel Download เลือกแถบรายการสั่งซื้อ จ้าง เช่า ระบบจะดึงข้อมูล Excel Download เข้ามาในรายละเอียดใบสั่งซื้อ ตรวจสอบรายการในตารางให้ถูกต้องครบถ้วน ซึ่งสังเกตดูสถานะของเอกสารจะแสดงเป็นรอการตรวจรับ แล้วกดปุ่มจำลองการบันทึก กดปุ่มบันทึกข้อมูล บันทึกข้อมูลสำเร็จ เลขที่ใบสั่งซื้อสั่งจ้างที่ได้จะขึ้นต้นด้วยเลข 4 หลังจากนั้นให้กดแสดงข้อมูลเพื่อตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้ง เมื่อตรวจสอบความถูกต้องเรียบร้อยแล้ว หากครบกำหนดส่งมอบงาน ให้ดำเนินการตรวจรับใบสั่งซื้อสั่งจ้าง เพื่อนำไปเบิกจ่ายเงินต่อไป หากมีข้อสงสัยในการดำเนินการ สามารถติดต่อสอบถาม กลุ่มงานระบบการคลัง สำนักงานคลังจังหวัดร้อยเอ็ด โทร 043-511-186 043-513-186 ต่อ 309 ถึง 313 และฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สำนักงานคลังจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยนะคะ